สุกี้สามถุงก็เรียบร้อยโรงเรียนไทย
แล้วก็ตำถาดเด็กใช่ไหม คิดตังค์ต้นไหนอ่ะ
คิดแล้วเดี๋ยวล่ะ โต๊ะไหน โต๊ะคุณหมอเหรอเอารอสุกี้ก่อน ได้ครับ
คิดยังไม่ได้เดี๋ยว มันเยอะแยะอ่ะ เออเก่งรู้จักอยู่สามใช่ไหม หนึ่ง สอง
ใช่สามถุง
สาม ก็จะเสร็จแล้วนะคะ สุกี้ก็เสร็จนะคะ
ไข่ไข่หมดยังล่ะไข่ต้มหรือว่าต้มไหม
ไข่ต้มหมดแล้ว
เออเออเออ เออเออเพิ่มลูกชิ้นไปก็ได้
ก็ใส่ไข่เยี่ยวม้าสามก็ได้ลูก ใส่ไข่เยี่ยวม้าสามก็ได้
ถ้าใส่ถุงเนี่ยน้ำจิ้มแม่แยกให้เขาเลยใช่ไหม
ก็แยกเพราะว่าทางไกล
อ๋อ
น้ำจิ้มก็ต้องใส่ถุงต่างหากนะคะ
อันนี้คือคุณหมอซื้อกลับบ้านนะครับ
คุณหมอนะคะ
<laughs> อะไรทำนายคืออะไร
บอแม่สร้างคนที่มาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นนะร้านมึงสกปรก
อ๋อ
ข้ากูยังแดกไม่ลงอีหยังสิไหม
อ๋อ
มันยังมีอยู่นะ กูเห็นร้านมึงแล้วกูแดกข้าวไม่ลงคุณหมอนะคะ
เออ หิวอ่ะตอนนี้เห็นสุกี้แล้วหิวตอนเนี้ย ทำสุกี้กินดีกว่าเนี่ย
ใกล้แล้วนะคะคุณหมอเดี๋ยวจ้ะ
ใกล้หมดเวลาแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ใกล้เสร็จนะ ใกล้หมดเวลาแล้ว
<laughs> มาเขียดใส่ซื่อๆนี่ละ เอาดากตู้เพื่อนนั่นเรียกก็ลงหน้าดากทองน่ะ
เออ
จ้าบ่ไก่ดอกภาษาไก่คอ อยู่ใส่คะ โอ้ยนั่นลงโทษภาษาใกล้ๆนึงอย่ามาเบา
เออ
โอ้ยบ่ไก่จังเม็ดจะมาหาว่า ภาษา
ภาษา
เออนับไปทุกกิโล
เออเออ
นับไปเบิร์ดโลด ใกล้แล้วนะคะคุณหมอ ฝ้าเพื่อจ้าขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ วันหลังมาดวลกันใหม่อีกนะคะ เพราะว่าแม่ค้ายังไม่ได้ดวลเลยในวันนี้ แม่ค้ายากนะ
แม่คำวุ่นวาย
เออ ก็ร้านวุ่นวายเนาะ
ร้านวุ่นวายนะครับ
ถ้าไม่มีคนมันก็ไม่วุ่นวายนะเก่ง
<laughs>
ถ้าถ้ามีลูกค้ามันก็วุ่นวายไป
น้องมันก็วุ่นวาย
เออแต่เราก็ชอบนะเก่ง
เราจะเลือกเราจะเลือกอยู่เฉยๆหรือเราจะเลือกวุ่นวายใช่ไหม
วุ่นวายค่ะ
เออ
วุ่นวายมาอันดับหนึ่งนะคะ ไม่ชอบวุ่นวาย แม่ดีละเอาให้นะย่าขึ้นรถไปน้ำเด้อ
ทำไม
ฟื้นเพิ่นนั่นน่ะ อ้าฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวก็เสร็จนะคะสุกี้ก็เสร็จแล้ว
ใช่แล้ว
คุณหมอต้องโทรมาก่อนนะคะ วันหลังต้องโทรมาก่อน หมอหมอหมอณัฐพรก็รู้เบอร์โทรแม่นะ หมอณัฐพรอ่ะ
หมอทศพร
โอ้ทศพรทศพรใช่ไหมทศพรอ๋อทศพรก็มานี่ฮัลโหลฮะต้องถามหมอทศพรก่อนนะคะ ฮัลโหลฮะ คุณหมอมากินบอกว่าอร่อยมากแม่ มันไม่ได้ซัก ต้องซักก่อนเพราะว่าหมู หมูมันมัน
ลูกลูกอ๋อ สุกี้รวมนะครับ
รวมทะเลนะคะเอ้าทะเลไม่ไปใส่เบิร์ดนี่โอ้นี่ โอ้เก่งแม่ลืมอ่ะ
ลืมอะไรอีก
ลืมว่าลืมทะเลมันอยู่ไหนอ่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวนะคะ
จ๋า
ไม้คีบหมูแม่ไปไหนเนี่ย
อ่าไม้คีบหมู
เพราะมันร้อนมันจับไม่ได้หรอกต้องใช้ไม้จิ้มหมูนะ
อืม
คุณหมอก็ต้องใช้ไม้จิ้มรุ่นนี้ด้วยนะคะ
ไม้ อุ๊ยอุ๊ย ไม้คีบหมู
เอาลูกชิ้นหายไปไหนลูกหนึ่ง โอ้อยู่อยู่ตรงนี้ ไหนถุงไหนล่ะ โอ๊ย
เออ เออ
ก็จะเสร็จแล้วนะคะ
เราไม่ให้คุณหมอไปแบ่งกันเอาเหรอแม่
โว้ยบ่แบ่งดอกหรือว่าแบ่งเลยแบ่งถุงใครถุงเดียวคุณหมอสิตีกัน
อ๋อ
แปลว่าลูกกินได้ได้พูดละบ่ทอกันมุกคุณหมอก็สิตีกันนะคะ
เออ
อะไร <laughs> อาจารย์ว่าคุณแม่เขาหนูคือบ่มีอันนี้อีกละ
เออเออ
ฮัลลาฮัลลา ใช่เลยจะไปนับกุ้งใส่กันอีกอ่ะ
อืม
แม่ต้องแบ่งปันให้มันถูกไง มันเลิศนะ
อ่ามันเลิศครับ
มันมันเยอะแล้วนะเก่งเนี่ยเห็นไหม
อ่าเยอะครับอุ้ยสุกี้ทะเลทุกคนวันนี้กินจะกินสุกี้เนี่ย
ไม่ไกล ออกจากบ้านเราสองกิโล สองกิโล
ไปชมได้แต่ซื้อไม่ได้เขาจองหมดแล้ว
จ้า เขาจองหมดแล้วนะลูก องุ่นเขาจองหมดแล้ว แต่ไปชมได้ค่ะ อยู่กับน้ำอยู่ติดน้ำแม่นล่ะ ติดกันเลยนะ อันนี้ใส่น้ำไปเลยนะเพราะมันสุดท้ายแล้ว
ถามเขาดี เออใส่ไปเลย
อันนี้สุกี
เพราะว่าเส้นวุ้นเส้นมันไม่อืดหรอก
้ ไม่อืดไม่อืดวุ้นเส้นรุ่นนี้ไม่อืด
อืม นี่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 
มันเลิศนะ อันนี้ใส่สุกี้ต่างหากนะวูด อะไรเว้ยไปใส่น้ำทำไม อันลวกนี่บ่ให้เอาไปลงน้ำซุปลูก เออใส่ตรงนี้ตัวเดียว วุฒไปจัดเองตรงนี้ให้คุณหมอก่อนเนี่ย
เออ จัดถุง
สุกี้ใส่ถุงนะลูก สุกี้ใส่ถุงถุงต่างหากกับพวกนั้นเลย
จ้า
ฮะ
ถุงข้างบน
โอ้ข้างบนเหรอเดี๋ยวนะ
อืมลูกค้ามาอีกแล้ว
มาอีกแล้วจ้า
ไป
ถุงอันนี้ก็ได้ลูก
มาสองคันเลยคุณแม่
อันแล้วกันนะฮัตตุนกันนะเฮ
มาด้วยกัน
อ่ะจ้ะ เสร็จแล้วนะคะทีนี้